คนที่ตายเขาชื่อวิชัยช่างเหล็ก เขาคือนายวิชัยช่างเหล็กเขาเป็นคนขับรถและเป็นคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยมานานแล้วชื่อเล่นชื่อป๊อกใครๆเรียกว่าลุงป๊อก ลุงป๊อกคนนี้ตั้มบอกแล้วว่าเป็นคนขับรถที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเพราะเขาเป็นผู้ถือหุ้นในหลายบริษัท ที่ชินวัตรเป็นเจ้าของนั่นคือที่มาของคดีซุกหุ้นอันลือลั่นนอกจากแม่บ้านที่ไม่ได้แปลว่าเมียแต่หมายถึงคนรับใช้ในบ้านที่จะถือหุ้นแล้ว ก็ยังมีคุณวิชัยช่างเหล็กคนนี้ คุณวิชัยถือหุ้นอะไรบ้างเรามาทวนความหลังกันในบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนด้วยนะพี่น้อง คุณวิชัยผู้วายชนคนนี้เคยถือหุ้น 346,500 หุ้น แล้วเรามาดู สนามกอล์ฟกันบ้าง ที่คุณยายเนื่อมนะถวายวัดแต่มันดันกลายเป็นสนามกอล์ฟชื่อว่า อัลพายเก่งมากทุกคนเลย สนามกอล์ฟอัลพายบริษัทอัลพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ ในคำพิพากษาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยที่ 20/2544 ระบุว่าพยานหลักฐานจากเอกสารประกอบคำร้องของผู้ร้องผู้ร้องคือปปช.ในชั้นคณะอนุกรรมการตรวจสอบปรากฏตามคำให้การบางตอนของบุคคลที่มีชื่อถือหุ้นแทน ผู้ถูกร้อง ใครเป็นผู้ถูกร้องคะ ก็นายทักษิณไงเพราะตอนนั้นจะขึ้นมาเป็นนายก เหิมอำนาจ คิดว่าจะขึ้นมาเป็นนายกโกหกประชาชนว่าทรัพย์สินและหุ้นทั้งหลายแหล่ไม่มีแล้วโอนให้เมียแล้วอ่ะเรามาดูกันต่อ นายวิชัยคนนี้ให้การต่อคณะอนุกรรมการตรวจสอบเมื่อวันที่ 27 และ 29 พฤศจิกายน 2543 ถึงวันนี้ 24 ปีมาแล้วให้การว่าเมื่อข้าพเจ้าเข้ามาทำงานเป็นคนขับรถที่บริษัทชินวัตรนั้นคุณหญิงพจมาน <laughs> ได้เรียกข้าไปพบและบอกกับข้าว่าจะขอใช้ชื่อข้าถือหุ้นแทน แทนคุณหญิงพจมานตามบริษัทต่างๆข้าได้ตอบตกลงได้ข้าไม่ทราบเหตุผลและต่อมาเลขานุการคุณหญิงพจมานชื่อคุณแจงชื่อจริงคือนางกาญจนาภานางกาญจนาภาคนนี้จริงๆแล้วจบโรงเรียนเซนโยเซฟเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับคุณหญิงพจมานนั่นแหละก็ได้นำเอกสารต่างๆมาให้ข้าลงลายมือชื่อทักษิณชินวัตรก็กลับหลุดคดีซุกหุ้นโดยเขานินทากันว่ามีตุลาการบางคนไม่ทราบเป็นอย่างไรรับประทานขนมมากไปเปลี่ยนใจในวันสุดท้ายนั่นเองพี่น้องเป็นเหตุให้ ท่านประเสริฐนาสกุลดิฉันเคยพูดหลายครั้งบนเวทีนี้แล้วว่าท่านคือตุลาการคือประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านแรกท่านได้เขียนคำวินิจฉัยซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่ยอมรับจากวงการนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ว่า เป็นคำวินิจฉัยที่ดีที่สุดของศาลรัฐธรรมนูญปรบมือให้เกียรติท่านหน่อยค่ะนอกจากจะมีหลักกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแล้วยังสอดแทรกแนวคิดเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องประชาธิปไตยซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โตหรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เคยแต่งหนังสือไว้ว่าธรรมาธิปไตยไม่มา จะหาประชาธิปไตยไม่เจอผู้ถูกร้องจะทราบความจริงหรือไม่ก็ตามแต่ได้กล่าวอย่างภาคภูมิใจและชัดถ้อยชัดคำว่าการที่ผู้ถูกร้องประกอบธุรกิจประสบความสำเร็จจนมีบริษัทในเครือและทรัพย์สินมากมายโอนลอยหุ้นและใช้ชื่อบุคคลอื่นถือหุ้นแทนนั้น เป็นการประกอบธุรกิจตามปกติธรรมดาใครใครเขาก็ทำอย่างนั้น ไอ้คำว่าใครใครเขาก็ทำอย่างนั้น มันนำพาความเสื่อมถอยเรื่องจริยธรรม มันนำพา หายนะ มาสู่สังคมสู่ผู้คนและสู่ประเทศชาติ คำว่าใครใครเขาก็ทำอย่างนั้นคือคำกล่าวอ้างเมื่อจะทำชั่วใช่ไหมคะพี่น้อง ท่านประเสริฐนาสกุล ยังกล่าวต่อว่า กล่าวในที่นี้หมายถึงเขียนในคำวินิจฉัยว่า ทั้งที่การทำธุรกิจในระบบนายทุนของต่างประเทศเป็นการกระทำมุ่งแสวงหากำไรเป็นความโลภและความฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อไม่คำนึงถึงศีลธรรมและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย นอกจากนี้ผู้ถูกร้องคือ นายทักษิณชินวัตร ผู้ถูกร้องอ้างว่าเลิกกระทำธุรกิจหันมาทำงานการเมืองแล้วตั้งแต่ปี 2537 และมอบการบริหารธุรกิจในกลุ่มให้กับคู่สมรสชื่อ พจมานสว่างวงศ์ พจมาน ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลแล้วกระมังเพราะเขาหย่ากันแล้วในกรณี ที่ผู้ถูกร้องเป็นผู้รับสัมปทานจากรัฐอาจเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 110 ให้บุตรและเครือญาติดำเนินการต่อไปแทนที่จะทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 209 คือโอนให้นิติบุคคล ซึ่งจัดการทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นเช่นให้ trust จัดการทรัพย์สินเขาเรียก trustee นะคะในกรณีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของอเมริกาเขาก็ทำแบบนั้นแต่นายทักษิณไม่ได้ทำอ้างว่าโอนให้ภรรยาอ้างว่าโอนให้ลูกแต่จริงๆแล้วหมกเม็ดแล้วก็ซุกไว้ในชื่อของแม่บ้านและคนขับรถการซุกหุ้นหรือการปกปิดบัญชีทรัพย์สินมันมีผลสำคัญเพราะว่าจริงๆมันต้องชี้แจงทั้งหมดเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปเขาจะได้ตรวจสอบได้ว่ายากจนลงหรืองอกเงยร่ำรวยขึ้นมา ผิดปกติตามที่มีข้อหาที่เรียกว่าร่ำรวยผิดปกติแต่นายทักษิณกลับซุกซ่อนไว้แสดงถึงจิตใจที่ไม่เคยมีความสุจริตเลย วันนี้ทักษิณชินวัตร กลับมาเมืองไทย เป็นปฐมเหตุให้พวกเราทุกคน ต้องสละความสุขส่วนตัวออกมาจากบ้าน เพราะเขาเชิดหน้ากลับมาเมืองไทยเขาบอกว่า เขายอมรับผิดถูกต้องไหมคะพี่น้อง ยอมรับในความผิด แต่พอมายอมรับความผิดเท้าเหยียบเมืองไทยแล้วมันไม่เคยยอมรับโทษไม่ยอมรับโทษานุโทษตามที่ได้กระทำความผิดแม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะบอกว่าอภัยลดโทษให้เหลือโทษจำคุก1 ปีมันก็ไม่ยอมไปติดคุกแม้แต่วันเดียวดังที่บอกว่าเหิมเกริมไม่เกรงใจใครแม้แต่คนเดียวในประเทศนี้พอออกมาได้ ไม่มีเมตตาไม่สงสารคนนี้มาช่วยโกหกเลยทำตัวแข็งแรงร่อนไปนู่นร่อนไปนี่สรุปว่าขี้ข้าที่มาช่วยเหลือทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีลงมาท้ายที่สุดชีวิตจะต้องเป็นไงคะ ติดคุกแน่นอนถูกต้องจะให้คำแนะนำเศรษฐาเรื่องเกี่ยวกับไปประชุมเรื่องเศรษฐกิจทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้นมาดูตรงนี้กันดีกว่า นายเศรษฐาทวีสินไปอิตาลีไปดูเขาแข่งรถ พอไปดูเขาแข่งรถรถที่แข่งก็คือรถที่ปรับแต่งมีความเร็วเฟอร์รารี่ซูเปอร์คาร์รถที่แต่งต่างๆพี่แกบอกว่าได้ไอเดียแล้ว ประเทศไทยน่าจะจัดแข่งรถไถน่าจะจัดแข่งรถไถไอ้รถไถเนี่ยเขาใช้แข่งความเร็วกันเหรอคะพี่น้อง หรือว่าจะมาแข่งไถนา ไถนามีสองแบบนะ ใช้รถไถกับใช้คันไถที่มีควายลาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยควรจะรักษาวัฒนธรรมควายวัฒนธรรมข้าวไว้วัฒนธรรมควายหมายความว่าเรามาใช้ควายไถนาตามแบบบรรพกาลเพราะควายนั้นกินหญ้ากินฟางน้ำหนักก็ไม่มากเมื่อลากคันไถไปดินข้างล่างไม่แน่นแต่รถไถมีน้ำหนัก2 ตันเมื่อเราไถผานไถครูดแต่ผิวดินแต่ทำให้ดินข้างใต้เป็นยังไงคะแน่นและน้ำไม่ระบายดังนั้นถ้าจะเอาวิถีวัฒนธรรมของไทยมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแล้วควรจะจัดแข่งไถนาและที่ลากจูงคันไถในคนแรกต้องไม่ใช่ควายแต่ต้องเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน